สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเกษตรกรทุกคนนะคะ วันนี้ลูกอ๊อดนะคะก็จะพา พี่น้องมาดูนะคะ ไข่กบล็อตแรกนะคะ ของปีนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มากได้มายนะคะ ก็จะได้ในขนาดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เนื่องด้วยนะคะสภาพอากาศแล้วก็หลายๆปัจจัยนะคะทำให้ กบของเรานะคะไข่ได้ไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็จะพาท่านนะคะทั้งหลายมาดูนะครับ เป็นล็อตแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะ รอดหรือจะร่วงนะคะ อันที่ท่านเห็นไอ้ดำๆอยู่นะคะ ก็เป็นไข่กบนะคะ คนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สาระดีๆที่ลูกอ๊อดนำมาให้ท่านได้ชมได้รับฟังกันใน ต่อๆไปนะคะ ในคลิปหน้านะคะ หากท่านไหนนะคะมีข้อสงสัยนะคะ อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ ลูกอ๊อดก็จะเข้าไปตอบนะคะ หากพี่น้องมีข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเข้ามาเลยนะคะ
ลูกอ๊อดยินดีให้คำ แนะนำ
วันนี้เราก็พามาดูไข่กบล็อตแรกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเริ่มฤดูการเพาะพันธุ์อย่างเต็มที่แล้วนะคะ เผื่อว่าเกษตรกรบางท่านมีความสนใจที่จะเลี้ยงกบนะคะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามได้นะคะ คนไหนที่กำลังหาประสบการณ์อยู่นะคะ หรือว่ากำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกบเพื่อเป็นอาชีพหลัก หรือว่าเป็นอาชีพเสริมนะคะ ท่านก็สามารถที่จะ คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ วันนี้เราก็มาให้ท่านได้ดูนะคะ เป็น ความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่า จาก ไข่เนี่ย แล้วก็จะแตกตัวเป็นตัวอ่อนเนี่ยยังไงนะคะ กี่วันนะคะ แต่ต้องดูก่อนว่าไข่ของเรามีความสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ เพราะว่า มันเพิ่งออกมาล็อตแรกนะคะ ก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ ก็ต้องดูก่อนนะคะ สภาพความสมบูรณ์ของไข่นะคะ แล้วก็ความแข็งแรงของแม่พันธุ์นะคะ หากท่านนะคะ มีปัญหาในการเพาะเลี้ยงยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะคะ คนไหนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ เพื่อเป็นความรู้นะคะ แล้วก็เป็นช่องทางนะคะ หากท่านสนใจนะคะ ที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมนะคะ เราก็ให้คำปรึกษากับท่านได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ